มาถามเอาไก่วันนั้น ซื้อแล้วไม่ได้เอาไป
หืม
คานที่แล้ว
ของปลาอะไรอ่ะ
ไก่สองตัว
ทองใช่ไหม
โอ้ ใช่ป่ะ
ใช่
รอบนั้นใช่ไหม
จ่ายตังค์แล้วก็ไม่ได้เอาไป
ลูกกะว่าอยู่ว่าข้องไข่
ขึ้นไปถึงเข่าแล้วไม่กลับดีกว่า เดี๋ยวมาถามเขาให้ก็เอาไม่ให้ก็ไม่เอา
เดี๋ยวเก็บให้ทุกคนนะคะคือว่า
เลย มันไปถึงยอดเข่านู้นแล้วอ่ะ มันไม่ลงฝนก็จะมา
ต้องตัวแกงให้เขา
ไม่ต้องช่างนะขออย่าง เขาก็ใจตังค์ไปแล้ว มันจะมีได้เล็กตัวใหญ่
ไม่เป็นไรหรอกอะไรก็ได้เอาไปต้มให้ลูกน้องตอนเช้า
ก็ไอ้เนี่ยไอ้น้องไก่เนี่ย เออนั่นแหละ
ตัวละ80ค่ะ น้องก็น้องเหม็งเดียวลอง80
เนี่ยเอาไปแล้วโหล สร้างอัน
เราซ่อมอีกป่ะ
อันนี้
เอา
มี
มา
เอาโลนึง
มันเลือดน้องเดียว
เออเดี๋ยวเอาเก็บไปให้ด้วยแล้วกันกลัวจะหมดก่อน
ขอบใจมาก เป็นไงเพื่อน
อ้าวเพื่อนกู
<laughs> มาเอาไก่เขามาทวงไก่เขา
อ๋อลืมไก่ไปให้มา นั่นแหละ
ให้ตังค์เขาแล้วไปเฉยเลย
นั่นแหละ
เป็นประจำ
ไปให้มา
อืม
ยังไปให้มาคนมั้ง
อืม
เอาน้องเนี่ยไปกิน เนี่ยกล้องไป
อะไร
เนี่ยกล้องไปกิน
อะไร
เนี่ย
อะไร
เนี่ยกล้องไปกิน
โอ้ยไม่เอาเอาไข่ก้อน
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
ไข่ก้อนไอ้บ้า
เปียกตีตายเลยแม่วันนี้เลยไม่เรื่องมากเอาเราเต็มใจหายจานจะลีจานนั้นคัดใจ
<laughs> ไม่เอา โอ้โห
แค่ขัดใจให้มันเสียดนะ
ขัด บ้าเอ้ย
ไม่ค่อยเล่นไป
ให้มาขายได้หรือยังมาให้นี่
โทษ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 
ขายได้มั้งยัง
ให้จนจะเย็นอยู่แล้วจ้าที่รัก
เอาถ้างั้น
อะไรจ้าที่รัก
เอา ปลา
เอาย่ำขาวดิ เนี่ยฉันพลาพัดไม่ฉันหิวขาวเลยแหละ
เอาข้าวคลุกในกระทะ
หิวขาวเลยแหละพัดไม่ไอ้ว่าไงว่าพักกินอย่างเดียว
ครึ่งโลพอนะไม่ต้องยาว มันทำยาก
อ่า
ปลาร้าผัด
ผัดจ้ะ
นั่น
บอกว่าเนี่ยห้อมหิ้วเท้าเลย
นำร่องให้ <laughs> นำร่องให้เห็นไหมนะ
จำข้าวเหนียวข้าวเหนียวจำ
เออใช่เนอะ
อันนี้ปั้นด้วยโอ้โหอร่อย
ปั้นจำ กินได้แล้ววันมันผัดแล้วไม่เสีย
ก็เป็นไรพวกปลาเนี่ยเราชอบจริงๆ
อืม
กินได้แล้ววันเนาะเสียมันผัด
อืม
ไม่เตี้ยไม่เตี้ยผัด
แล้ว มันเป็นปลาร้าผัด
เป็นเดือนก็ไม่เสีย
เนี่ยเขาเอาไป
เออแช่เย็นกินให้หมดแช่เย็นไว้
กรุงเทพ ไปยิ่งแช่เย็นด้วยยุ่งไปเถอะ
อืม
เนี่ยต้องไปไกลๆไม่ต้องกลัวเสียถ้าแบบสดมันเสีย
ผัดแล้ว แบบสดเราไม่เคยกินสักทีมันเป็นไง
เดี๋ยวเอาเปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอ
มันก็เปรี้ยวแต่ว่ามันกัดจากน้ำมันแบบประจำมันแหละตัวเช้า
ไม่เปรี้ยวเหรอ
อ
อันนี้พะโล้สุด
ืม
น้ำปลาร้าสด
นี่ผัดแล้ว
น้ำไม่ได้ผัด
นี่ยำครับ
ลองชิมสิ
เท่าไหร่20
20เหมือนกัน นี่มันประจำมันแหละ
อืมมันก็หอมว่ะ
อ้อมทั้งหมด
อืมปลาร้าที่ไหนมาทำ
20จ้ะ ผัด โอ้ยทิ้งให้เขาคุยกับใครอ่ะ
เอา
ใช้ข้าวไปก่อน วับต้องใบแล้วจ้าที่รัก หนูเดี๋ยวใครมาให้ป้านิ่มก็ได้20 บาทเออหน้าเป้าเล็ก ตัวเองเอากินอะไรมั้งกับปลาร้าสด
เขาลองไป
อืม
เขาลองเชิงดู
อืม
มันก็จะมีไหมเลย
เออไม่จริงใจเปล่า
เขาให้ตังค์เยอะน่าจะดีใจเนาะ
เขาลองเชิงดู
เอาละค่ะลองเชิญว่าไม่จริงใจไหมเลย
เออ
อืม
ถ้ายากจะได้ไป500อ่ะ
อยากได้ฮะ
อะไรของเธออีกไม่เอาแล้ว
มีให้ตัวเอง
บ้าจ้ะ
มีค่าให้น้องมีแค่มีให้ตัวเอง เอาเขานะ แม่ไหม
<laughs> ไม่ต้องโกรธหรอกงั้นนะ
ไม่เรื่องอะไรเรื่องอะไร
<laughs> ไม่ต้องทอนแล้วกันนะไว้วันหน้าก็ได้กินใหม่
ไม่ต้อง
พริกแกงเผ็ดไม่มีแบ่งเลย
มาด้วยมี
นี่
เนี่ยเป็นทั้งเลยนะ
เป็นทั้งเลยนะ ไป
เอาให้10 บาท
ขอบใจมาก อืมพย่างมะเขือพะได้กินใบไอ้นั่นปะล่ะ
ใจเย็นไม่เคยกินเนาะ
อร่อยไหม
อ๋อ
ไหม
ต้มมันไล่กินกันเมื่อคืนนี่น้ำอะไร
เยอะแยะเลยถ้าจะเอาที่จะเอามาให้
ร้านกินบอกโห ว่าอร่อยแต่ฉันไม่เคยกินบอก
อืม
เมื่อคืนนี้แม่ดองมาลวกมันอร่อย
หักกิ่งแก้ให้เอาไปปักได้ปักไหมอะ
ยังไม่ได้ปักเลย
เอามันแช่น้ำมันก็งอกแล้วไม่ต้องอะไรหรอก
10 บาทเลยเนาะ เออยังไม่ได้ปักเลย
เอามันอยู่น้ำเปียกๆเนี่ยมันก็ขึ้นไม่ต้องปักหรอกเอามันนอนไว้เหมือนมันอย่างนั้นน่ะ
เออ
อืม
อยากจะกินอร่อย
อืม
ไม่กินเมื่อเช้า
นี่ ไอ้ตรงยอดมันที่มันเป็นต้นนั่นน่ะปอกลอกลอกเหมือนกันนะน่ะหั่นผัดน้ำมันหอยกรอบ
เขาเรียกอะไรอะ
ต้นผงชูรส
ผงชูรสอ๋อ
<laughs> อะไรเนี่ย
ถุงละ20 20จ้า
อะไร
แล้วไปหน้า
นั่น
ใช่ไหม
นั่น
พากันพบ
นั่น จอดไว้นู่น ไปฝุ่นเข้าตา นี่นะ